ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เอ่อ จะดูตามลัคนาก็ได้ ราศีก็ได้ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะนับแบบไทยแบบสากลก็ได้หมดค่ะ ขอให้อยู่ในราศีพฤษภแล้วกันนะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอ่อ ดวงในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูได้นะคะ เอ่อ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่พลังงานหลักก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นไพ่ The World นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ เอ่อ หรือไม่ก็เป็นรักออนไลน์ก็ได้นะ เจอผ่านทางออนไลน์ค่ะ หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันทีนะคะต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Temperance ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ไพ่สองใบนี้มันเป็นไพ่ของการเดินทางนะ กวางคิดว่าในเดือนนี้นะ ชาวพฤษภอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการที่คุณสองคนนัดเจอกันนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมาหาคุณ หรือคุณอาจจะไปหาเขาก็ได้นะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะ มีไพ่สองดาบค่ะ อืม เอ่อ สองดาบเนี่ยมันมีความแบบลังเลใจนะคะ เออ บางคนก็อยากเจอแหละ อยากเจอคู่ของคุณเนอะ คนที่คุยผ่านทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีความลังเลใจว่าจะไปเจอดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย กวางคิดว่า เอ่อ ในเดือนนี้นะคะ หรือว่าระยะเวลาอันใกล้เนี้ย ถ้าได้เจอกันเนี่ย มีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ อืม ก็สามารถที่จะสานต่อความสัมพันธ์ได้อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไพ่ Temperance เนี่ยยังบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบนี้เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวไม่บล็อกอะไรแบบนี้ เอ่อ กวางคิดว่าก็มีโอกาสค่ะที่คนคนนั้นนะคะที่หายไปในช่วงนี้ หวนคืนกลับมา ติดต่อกลับมา หรือว่าปลดบล็อกนะคะ ปลดบล็อกแล้วเข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้นะคะ อืม ดังนั้นก็ เอ่อพูดคุยกันดีๆนะคะ ประนีประนอมน่าจะดีที่สุดเนาะอ่าส่วนบางท่านนะคะสามใบนี้สามารถอธิบายได้เยอะแยะมากมายเนาะอ่าส่วนบางท่านเนี่ยไพ่ The World โลกมันเป็นวงกลมใช่ไหมคะ บางท่านก็อาจจะยัง move on เป็นวงกลมอยู่ก็ได้นะคะ ยังมีความลังเลใจ ยังมีความคิดถึงเขาอยู่เนาะอ่ากลัวว่าเอ่อหรือบางทีเนี่ยที่เราคิดถึงเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเข้ามาส่อง เออเข้ามาส่องคุณ แล้วคุณเห็นแล้วทำให้ใจมันแบบ เออหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะเออคนเก่าๆของคุณเข้ามาส่องนะคะเออแล้วทำให้คุณหวั่นไหวนะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่สี่ไม้ค่ะ กวางคิดว่าการที่เขาเข้ามาส่องเนี่ยก็คือเพราะว่าคิดถึงนั่นแหละนะคิดถึงก็เลยมาส่องนะ ต่อมาค่ะสี่ไม้แล้วก็สี่เหรียญค่ะอืม นะหรือบางทีอะค่ะคิดถึงเรื่องราวในอดีตอ่ะคิดถึงเรื่องราวในอดีตคิดถึงสิ่งที่มันผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเข้ามาดูคุณนะคะอืม อ่ะมาดูกันต่อนะมีไพ่เจ็ดเหรียญค่ะอืมความสัมพันธ์ ของคุณกับเขานะคะไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตามนะคะกวางคิดว่ามันจะออกแนวแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะเออถึงแม้จะได้เจอกันแล้วอ่ะจิตใจอิ่มเอมกันแล้วแต่ว่ามันก็ยังคงแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยเป็นค่อยไปอยู่เนาะนะอย่าเพิ่งไปเร่งรีบอย่าเพิ่งไปเร่ง process มันเลยนะคะ เอ่อคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะเอ่อก็อาจจะคุยกันมาสามเดือนสี่เดือนแล้วห้าเดือนแล้วก็อาจจะเพิ่งได้เจอกันเดือนนี้ก็ได้นะคะเออมันก็เป็นอะไรที่ช้าอยู่เหมือนกันเนาะนะแต่ก็มีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีค่ะส่วนคนที่แบบเป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ ดูแล้วก็ slow motion เหมือนกันเนาะดังนั้นต้องหากิจกรรมทำร่วมกันค่ะเพื่อที่จะเหมือน เอ่อเพิ่มความรักเพิ่มความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นน่ะถ้าเกิดมันช้าอย่างเงี้ยมันจะ drop ลงไปนะคะอืมหากิจกรรมทำร่วมกันเยอะๆค่ะนะคะอืม นะ บางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่เคยเจอหน้าครอบครัวเขาเลยนะคะไม่เคยรู้จักสังคมของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องถึงเวลาในการพูดคุยและเออถามไถ่แล้วว่าเมื่อไหร่จะเอ่อเปิดตัวหรือว่าเมื่อไหร่เอ่อเธอจะแนะนำเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้จักนะหรือเล่าเรื่องราวของเธอให้เราฟังอย่างเงี้ยนะคะกวางคิดว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการเจรจาค่ะเดือนแห่งการพูดคุยนะแล้วมันพูดคุยกันแบบเข้าใจค่ะเพราะไพ่ The World คือความเข้าใจนะอืม อ่ะมาดูกันต่อนะคะอืมมีไพ่ The Lover ค่ะอ่า The Lover ก็ไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นคนโสดนะคะอืมไม่อยากที่จะ move on เป็นวงกลมแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เจอรักใหม่นะรักที่เป็นรักแท้ค่ะเพราะว่าไพ่สำรับนี้ค่ะเขาแปลเป็นไทยให้นะคะเขียนว่ารักแท้ค่ะอืมมีโอกาสได้เจอรักแท้ soulmate soul connection เออ whatever นะคะเอาเป็นว่าคนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเราก็มาเติมเต็มให้เราแล้วกันนะคะอืมนะ วาคิดว่าคุณจะเจอคนที่แบบถูกอกถูกใจค่ะดังนั้นต้องเปิดใจเนาะเปิดใจพูดคุยอย่าไปปิดตาเหมือนบางทีอ่ะเราอ่ะโฟกัสแต่แค่แบบ คนเก่าๆโฟกัสแต่เรื่องงานโฟกัสแต่สิ่ง รอบตัวแค่นี้เราไม่ได้แบบโฟกัสออกไปข้างหน้าบางทีเราต้องเดินออกไปข้างหน้าหน่อยมองโลกกว้างๆนะคะนะคุณก็มีโอกาสได้เจอใครใหม่ๆนะคะอืมมีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะคะกวางขอขยายหน่อยห้าเหรียญคืออะไรเอ่ย อ่าห้าเหรียญ อ๋อ เอ่อ บางท่านเนี่ยค่ะยังมีความน้อยอกน้อยใจกับคู่ของตัวเองอยู่เนาะเออน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม เอ่อบางทีอะค่ะเราก็อาจจะต้องพูดเนาะต้องพูดต้องคุยค่ะเพราะดูจาก ไพ่ที่มันขึ้นมาค่ะ ดูเหมือนตัวคุณเนี่ย ลังเลที่จะพูด ไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเออหรือแบบพยายามทำแบบไม่สนใจอะไรเงี้ยจนมันแบบมันเลยเถิดไปแล้วเงี้ย ถ้าคุณรู้สึกน้อยใจบอกเขาไปเลยค่ะว่าน้อยใจความเป็นพฤษภอ่ะมันจะมีความนิ่งเงียบแบบ อืมนิ่งอ่ะนิ่งมากๆเลยทำให้คนอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราคิดอะไรเนาะอืมดังนั้นก็อาจจะต้องบอกต้องกล่าวบ้างนะคะส่วนใครที่มีเรื่องราวตั้งแต่เดือนที่แล้วนะตั้งแต่เดือนที่แล้ว เอ่อกวางคิดว่ามันก็ยังคงสะสางกันได้ดีอยู่เพราะให้พลังงานหลักของเรามันดีมากเลยมันจะจบกันด้วยแบบความเข้าใจอะนะคะเออเรื่องราวเก่าๆมันจะปัญหาเก่าๆมันจะจบไปมันจะจบออกไปเนาะเออแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะอ่ะ ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะขอบคุณนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูเอ่อทิศทางความรักนะคะอ่ะหรือไม่ก็ไพ่อยากจะเตือนอะไรก็ให้ไพ่เตือนขึ้นมาเนาะอ่ะ ไพ่สิบไม้ค่ะอืมเห็นไหม The แบก เออบางครั้งบางคราค่ะเราไม่ได้พูดใช่ไหมเราก็แบกเอาไว้ อืม แบกไปแบกมาก็ไม่ได้ค่ะปวดหลังเนาะโอ้นะคะ ก็ต้องบอกบอกกล่าวเขาบ้างนะคะ ความสัมพันธ์เป็นความสัม ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์มันต้องเกิดจากการแชร์ นะคะ แชร์ความรักอืมแชร์ความไว้อกไว้ใจนะคะ แชร์ปัญหา เออทุกอย่างมันต้องมีการแชร์ค่ะนะคะ ดังนั้นน่ะอย่ากลัวเลย อย่ากลัวในการที่แบบว่าว่าเออเดี๋ยวเขาจะตอบรับมายังไง อย่างน้อยเออแชร์ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราบ้างนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่เด็กถือไม้ค่ะ อืม แล้วก็เก้าเหรียญค่ะอ่าเมื่อคุณแชร์แล้วนะคะ เมื่อคุณแบบว่าทำทุกอย่างแบบเหมือนปลดปล่อยตัวเองแล้วนะคะ ชีวิตคุณจะโล่งขึ้นค่ะ อ่า ดูสิ โอ้สุขสบายไหมดูดูไพ่ดูอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ใช่ คุณจะพบความอุดมสมบูรณ์ค่ะ อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความสุขก็จะมีความอิ่มเอมมากขึ้นนะคะ เรื่องของเงินทองด้วยนะ เออ นะ คุณก็จะมีแบบ เอ่อ ความคิด ความคิดเพื่อไป create งานต่างๆนะคะ อ่า เพราะชาวราศีพฤษภเนี่ยหาเงินเก่งมากนะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ เอ่อ สี่ถ้วยนะคะ ตามด้วยสี่ดาบ อะไรที่มันไม่ดีอะนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไปเนอะ หรือไพ่ขึ้นมาเตือนว่า บางอย่างเราไม่ต้องไปคาดหวังกับมันมากเกินไป เนาะ เราจะคาดหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมาเป๊ะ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 อย่างเงี้ยเลยอ่ะ มันไม่ได้ อาจจะต้องปล่อยบ้าง ปล่อยผ่านบ้างนะคะ ไม่งั้นปวดหัวตายเนอะอ่า ปองขอดูหน่อยค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ อืม ไพ่บอกว่าสี่ดาบ เหนื่อยก็พักนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันรู้สึกว่ามันอดทนมามากพอแล้ว บางทีเราก็ต้องพักบ้าง นะคะ อ่ะ มาดูเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ สามดาบนะคะ เขามองว่าคุณน่ารักค่ะ แต่บางครั้งเขาก็คุณก็อาจจะทำให้เขาปวดใจเหมือนกันนะ ปวดใจยังไง ขอดูหน่อย อืม ชอบตีกัน ชอบงัดข้อกัน หรือว่าคำพูดอะไรอย่างเงี้ย เออ เสียดแทงมาก <laughs> โอ้ เจ็บใจมากนะคะ อ่ะ แล้วก็สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ อืม ถ้าตอนนี้ห่างๆกันอยู่ เขาก็คงเฝ้ารอคอยในการที่คุณจะติดต่อกลับมา หรือว่าจะได้พูดคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ อยากที่จะเจอ อยากที่จะปรับความเข้าใจนะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เห็นไหมเอ่ย มีไพ่ถ้วยขึ้นมา ถ้วยคือความรักความรู้สึกเนอะ ความสนใจนะคะ เขาก็ยังคงสนใจคุณอยู่นะคะ ยังโอเค จริงจังอยู่นะ อืม นะ มาดู เอิ่ม ความรู้สึกกันนะคะ ความรู้สึกไพ่ที่ขึ้นมาถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็รักคุณมากแหละค่ะ มีไพ่สองถ้วยขึ้นมา ไม่ว่าอยู่ในสถานะอะไรเนาะ เขาก็มีความรักให้คุณนะคะ อืม นะ แต่เขาไม่อยากให้ทะเลาะกันบ่อย ไม่อยากให้ทะเลาะกันบ่อย พอทะเลาะกันบ่อยแล้วเนี่ย ความรู้สึกมันก็อาจจะถดถอยลงไปบ้าง นะคะ อืม ดังนั้นก็ เอ่อ แชร์ความสบายใจให้กันแล้วกันเนาะ อืม บางทีอ่ะ อยู่ด้วยกันน่ะ กวางคิดว่า เอ่อ ความ ความรักมันก็สำคัญแหละ ไม่ใช่ไม่สำคัญนะ แต่ว่า เอ่อ ไม่จำเป็นต้องรักกันมากขนาดว่า โอ๊ย ปานจะกลืนกินหรอกนะ เออ เอาแค่ว่าอยู่ด้วยกันมีความรักกัน แล้วก็มีความสบายใจดีกว่า เนาะ มัน มันน่าจะไปได้แบบราบรื่นมากกว่านะ ไม่จำเป็นต้องให้เขารักเรามากอะไรขนาดนั้นก็ได้ แต่ให้แบบอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่า เออ เธอเป็นที่พักพิงใจของฉัน ฉันก็เป็นที่พักพิงใจให้เธอได้เหมือนกัน เออ แบบเนี้ยมันปลอดภัยกว่าเนาะ อืม นะ อ่า นี่ก็คือเรื่องราวของคุณ เดี๋ยวว่าขอเปิดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในเรื่องของข้อความ อืม บางครั้งที่หายไป บางครั้งที่เขาหายไป เขาอยากรู้ว่าคุณแคร์เขาไหมนะคะ แต่หายไปบ่อยๆก็น่าเบื่อเหมือนกันเนาะ เออ เพราะว่าความสัมพันธ์ในคลิปนี้ก็อาจจะมีในรูปแบบที่ไปๆมาๆด้วยใช่ไหมคะ อืม มันก็ทำให้เรารู้สึกเบื่อ ชาชินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ นะ แต่ถ้าเกิด ถ้าคุณรู้สึกว่า อืม การไปๆมาๆของเขาไม่ทำให้ชีวิตเราก้าวหน้านะคะ กวางคิดว่ามันก็อาจจะถึงเวลาที่เราต้อง move on แล้วนะ เออ ถึงเวลาที่ไปเจอใครใหม่ที่ อืม เป็นโซเมทก็ได้ เออ นะ ที่เห็นความสำคัญของเราดีกว่านะคะ เออ ณ ตอนนี้ค่ะ เขา รู้สึกว่าเหมือน มีพันธนาการระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ ทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถลืมคุณได้ ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ เออ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ อาบน้ำไปคิดถึงไป จะนอนก็คิดถึงนะคะ ทำงานก็คิดถึง ไปเรียนก็คิดถึงแบบนี้นะคะ เออ อ่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังได้รับผลกรรมจากการกระทำที่เขาเคยทำกับคุณไว้ อืม ไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เขาก็อาจจะรู้สึกเฮิร์ตมากๆนะคะ อ่ะ นี่ก็คือ อ้าว ลืมไพ่นางฟ้า เออ ให้ไพ่นางฟ้าบอกหน่อย นางฟ้า นางฟ้าบอกระยะเวลามาแล้วจ้า เออ ภายใน next few week ภายในสองอาทิตย์ สองถึงสาม อาทิตย์ few week สองถึงสาม อาทิตย์ มีโอกาสได้เจอคนคนนั้น หรือว่าคนคนนั้นทักมา หรือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ ในการที่จะทักไปคุยกับเขานะคะ อืม นะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ ในการที่จะมาเจอกันไปเดทกันอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวพฤษภนะคะ กวางฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ เออใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางรายละเอียดที่กวางต้องการก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขานะคะ ถ้าไม่มีวันเดือนปีเกิดอ่ะไม่เป็นไร เพราะบางคนเนี่ยอาจจะแบบเพิ่งคุยกันเนาะ เออ แล้วก็อาจจะยังไม่รู้วันเดือนปีเกิดหรือไม่รู้ชื่อจริงเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่เป็นไร เอาขอ ขอแค่เออมาลองมาลองคุยก่อนนะคะ อ่า ดวงก็จะมีเป็นแบบสองแบบนะ แบบพิมพ์แล้วก็แบบโทรคุยนะคะ แต่กวางแนะนำให้แบบโทรคุยมากกว่า เพราะว่าถามอะไรก็ได้ ถามได้ทุกเรื่องนะคะ เอาวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย